ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของให้หาสนามไฟฟ้าแล้วก็ทิศทางนะครับ ก็จะเห็นว่าวาดเราก็วาดรูปแบบนี้ แต่ทีนี้ประจุข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นลบ Q กับบวก Q ฉะนั้นใน vertical component เนี่ยก็คือในทิศที่เป็นที่เป็นทิศที่ขึ้นเข้าไปในแกน Z เนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์เพราะว่ามันจะหักล้างกันไปพอดี ขณะที่ทิศในแนวนอนเนี่ยมันจะไม่หักล้างกัน ฉะนั้นในทิศในแนวนอนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสนามไฟฟ้า horizontal เนี่ยก็คือหนึ่งส่วนสี่ pi epsilon ศูนย์เท่ากับ สอง q ส่วน r square แล้วก็คูณอยู่กับ sin theta โอเคซึ่ง sin theta มันก็คือ d ส่วนสองส่วน r นั้นก็ข้างล่างก็จะเป็น r กำลังสาม d ส่วนสองมันจะตัดสอง สองของส่วนสองกับสองมันจะตัดกันมันก็ข้างบนก็จะเป็น qd นั้นก็แล้วเราก็รู้ว่า r square มันเป็นแบบ r กำลังสองเป็นแบบนี้จากทฤษฎีบทของพีทาโกรัส นั้น r กำลังสามก็จะเป็นรูปนี้ นั้นเราก็แทนเข้าไปเปลี่ยนจาก r กำลังสามโดยแทนค่าเข้าไป แล้วก็จะเห็นว่ามันมีแต่ทิศทาง horizontal นั้นเวกเตอร์สนาม E เนี่ยก็จะเป็นในทิศทางแกน x แล้วก็ตอบดังรูปนี้ ก็ประมาณนี้ครับ